สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำนานแล้วนะ ความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจน การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกฝั่งของคุณก่อนนะ เด็ก ถือเหรียญ เจ Strength The Hermit เก้าดาบ เอาจริงๆอ่ะ คล้ายกับคู่ที่มีปัญหาที่ทำคลิปก่อนหน้านะคะ ความคิดความรู้สึกฝั่งคุณที่มีต่อเขา เอาจริงๆความสัมพันธ์นี้น่าจะไม่ได้เพิ่งคุยกัน บางคู่บางกรณีคุยกันมานานแล้วมาก นะคะ คุยกันมานานแต่ก็ไม่ได้มีสถานะหรือความชัดเจนอะไรให้เลย นะ เพราะมันมี The Hermit ด้วย บางคนเป็นหลักปี 2 ปี 3 ปี แล้วจนคุณรู้สึกว่า มันมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ เคยพยายามอยาก move on แต่ก็ move ไม่ได้สักทีนึง เพราะว่ามันมีไพ่9ดาบด้วย คือบางทีเราอาจจะมีความหวังว่า มันจะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีความละเลยความรู้สึกของคุณไป หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนไปการไม่เหมือนเดิมแบบนี้ด้วยก็ได้ แล้วบางทีก็ทำให้คุณรู้สึกแย่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย บางทีแล้ว แรกๆอาจจะแผ่ว คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเริ่มจากศูนย์จนมาถึง100อะไรอย่างเงี้ย จนคุณรู้สึกว่า บางทีไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้เคยมีคนเตือนแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณเองอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ให้มันชัดเจนถึงสถานะ แต่อีกในหนึ่งมีความไม่กล้ามากพอ เพราะกลัวที่จะ เสียเขาไป นะคะ บางคนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็เหมือนกับกินพลังงานของตัวเองอะไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> บางทีคนคนนี้เข้ามาในจังหวะที่คุณไม่มีใครด้วยแล้วก็ หรือแบบบางทีอ่ะคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแต่บางทีคุยกับคนคนนี้แล้วถูกคอแล้วมีความผูกพัน หรือแม้กระทั่งนะคะคุณคอยช่วยเหลือสนับสนุนคนคุยคนนี้ทุกๆอย่างเลยแต่เหมือนกับเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือแบบว่ามีข้ออ้างไปเรื่อยอ่ะ ในตัวของเขาอะถามว่าเขามีความผูกพันกับคุณอยู่ไหมอันนี้ไพ่ตกมานะคะเพราะจะเปิดฟังเขาพอดีมีถามว่าตัวเขาเองอะ แอบดูแอบส่องคุณบ่อยมากๆนะถ้าช่วงนี้คุยกันน้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ตัวเขาเหมือนกับมีเรื่องที่จะต้องจัดการค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยมาดูความคิดความรู้สึกฝั่งเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Fool ยังเป็น The Fool อยู่เลย The Fool The Moon สามไม้เท้า หกเหรียญ10ดาบขอดู10ดาบหน่อย คือเอาจริงๆอะความสัมพันธ์เนี้ยพอเหมือนจะดีจะดีจะดีก็มีปัญหากันเกิดขึ้น อีกหรือเปล่าหรือแบบ มันดูติดขัดอะอย่างเช่น คุยกันดีๆเนี่ยคือคุยกันดีๆแหละไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวสักพัก ชีวิตคุณมีปัญหาสักพักชีวิตเขามีปัญหาแล้วมันไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ enjoy ไม่ได้มีจังหวะช่วงแบบ สบายๆอะ พอนึกออกใช่ไหม ทีเนี้ยในสิ่งที่เขารู้สึกอะในสิ่งที่เขาคิดอะเขาเองเขาก็ยังอยากคุยประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปแบบเรื่อยๆก่อน ถามว่า ตัวเขาเองเขาก็มีความสุขนะที่ ได้พูดคุยกับคุณถามว่าเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่มองอนาคตในความสัมพันธ์เลย The Fool เนี่ยแต่พอดีมากับสามไม้เท้าด้วยไงคือมองนะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นทำอะไรให้มันแบบจริงจังอะบางทีคนคนนี้ยังไม่พร้อมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซีเรียสก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนด้วยนะคะถามว่า เวลาที่ตอนที่เขาพูดคุยกับคุณเขามีความสุขไหมมีแต่คนคนนี้ดูท่าทางยัง ไม่พร้อมที่จะอยู่ใน กรอบ กฎของคำว่าแฟน นะคะ ตัวคุณเองคุณก็ไปกระตุ้นทำให้เขาเนี่ยอยากมีความรักเหมือนกันมีความอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ ยังเลือกที่จะไม่ทำอะไรได้แต่จดจดจ้องจ้องอยู่อย่างนั้น บางทีความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ คอมมิตเมนต์หรือให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ให้ดูดีๆว่าความสัมพันธ์นี้ได้มีคนอื่นเข้ามาหรือมันเป็นปัจจัยอื่นอย่างที่บอกไปไหม นะเพราะว่าถามว่าเขายังต้องการปรารถนามีคุณอยู่ในชีวิตอยากมีค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่คิดที่ยังไม่คิดหรือแม้กระทั่งความรู้สึกอะ คือเขาไม่ทำอะไรในเรื่องของความรักอยู่แล้ว นึกออกใช่ไหมแล้วก็อีกในหนึ่งอะเขาประมาณว่าตอนนี้ก็มีความสุขดี ก็มีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนชอบเช็คเรตติ้งด้วยนะเอาดีๆว่าคุณไปเจอคนเจ้าชู้หรือเขาได้มีเรื่องอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณเอาไว้อยู่ไหมที่ไม่ได้บอกคุณ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้บางคนมีในเรื่องของ18บวกหรือความสัมพันธ์ทางกายแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะ ให้ลองดูดีๆซิว่าความสัมพันธ์นี้เขามีคุณคนเดียวอยู่หรือเปล่า แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ทำอ่ะ8ดาบเขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะทำได้ เหมือนคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือความรักครั้งใหม่อะค่ะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการ เนี่ยเป็นการพูดคุยกับคุณอะที่มัน วนลูปแล้วแบ่งรับแบ่งสู้สิ่งที่เขาคิดจะทำคือการประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ในแบบสถานะคนคุยและไม่ชัดเจนอย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมจริงๆฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะ เขารู้นะว่าจะต้องทำยังไงแต่ไม่ทำ The Hangman เป็นคนที่รู้แต่ไม่ทำรู้วิธีการแก้ปัญหารู้วิธีจะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนและยิ่งพูดหรือยิ่งกดดันในเรื่องของเอ้ยเราเป็นอะไรกันยิ่งผลักกันออกไปยิ่งมีปัญหากัน ตัวคุณรู้สึกลังเลเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์เนี่ยให้ยั้งๆเอาไว้หน่อยนะ เพราะว่าอะไรบางทีแล้วคนคนนี้อาจเข้ามาทำให้คุณเสียเวลาชีวิตก็ได้อันนี้เราไม่ได้ดูแบบ เข้าข้างใครนะคะบางทีคำตอบมันก็อาจจะเจ็บปวดหน่อยๆนะ โอเคนะคะไว้เจอกัน คลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ